สวัสดีครับคุณผู้ชม Try To Eat วันนี้นะครับเราจะมานอกสถานที่นะครับท่านผู้ชม เรามาที่ udon water world นะครับเราจะมาเล่นน้ำกันแล้วก็หาอะไรกินข้างในนะครับ จะมีอะไรบ้าง ตามผมไปดูเลยครับ เชิญครับ ก่อนอื่นนะครับที่นี่อยู่ตรงบริเวณบ้านเลื่อมนะครับของอุดรนะครับ เราสามารถขี่มาจากเส้นในเมืองมาทางนี้ได้นะครับ ไม่ไกลมากนะท่านผู้ชมนะ จุดซื้อบัตรนะครับ ถ้าคนเล่นน้ำนะครับ บัตรราคา 160 บาทนะครับ แล้วก็จะมีโซนนะครับ สำหรับพวกเช่าชุดว่ายน้ำนะครับ เป็นทั้งชุดนะครับ แล้วก็พวกหมวกพวกอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศข้างในกันนะครับ ครับทางขวามือนะครับจะเป็นโซนห้องน้ำนะครับ มีโรตีด้วยท่านผู้ชม ราคาก็ไม่แพงนะครับ 15 บาทเริ่มต้นนะครับ แล้วก็มีแบบใส่ไข่นะ25 บาท น่ากินมากท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูโซนข้างในนะครับ ตามมาเลย มีโซนลูกชิ้นนะครับ มีลูกชิ้นด้วย ข้าวมันไก่ข้าวขาหมูนะครับใครหิวหิวตอนนี้ผมรู้สึกหิวนิดนึงนะครับ มีโซนของหมูหันนะครับ ตอนนี้นะครับผมมาอยู่โซนในของสวนน้ำแล้วนะครับ ท่านผู้ชมดู มีโพนี่ด้วยนะครับ โอ้ น่าเล่นมากนะครับ
เด็กๆเด็กๆชอบมาก
เด็กๆชอบมากท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปดูโซนทางนั้นนะครับไม่มีอะไรบ้างตามมาเลยครับ
อันนี้เป็นโซนของเด็กนะคะ เด็กเล่นเต็มเลย
โพนี่นะครับมีโพนี่เยอะมาก โอ้ ตามมาเลยครับ
ส่วนข้างบนจะเป็นบรรยากาศแบบร้านอาหารนะคะ นั่งกินกัน
ที่นี่นะครับก็จะมีชูชีพให้ใส่นะครับเพื่อกันการจมน้ำนะครับฉะนั้นความปลอดภัยมีมากนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกคนจะใส่ชูชีพกันหมดนะครับ
อร่อยไหมคะ
ผมแนะนำไฮไลท์เลยท่านผู้ชมสไลเดอร์นะครับ สูงมาก ปล่อยจากจุดนู้นเลยครับ ตรงนู้นเลย โอ้โห สุดยอดมากครับท่านผู้ชม จุดนี้นะครับเป็นจุดบริการใส่เสื้อชูชีพนะครับ จะได้บัตรแบบนี้ท่านผู้ชม นี่นะครับ ตั้งแต่จุดที่เราซื้อบัตรนะครับ ใช้บัตรนี้นะครับแลกเสื้อชูชีพแล้วก็บัตรประชาชนนะครับ เอามาใส่ เสร็จไปเล่นน้ำกันนะครับ ผมจะให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นจุดที่ไว้สำหรับนั่งเล่นนะครับ ตรงบริเวณชายหาดตรงนี้นะครับ ตามมาเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศท่านผู้ชม ชุดพร้อมชูชีพพร้อม ผมพร้อมมาท่านผู้ชมนะครับ เราจะเล่นโซนนี้ก่อนดีกว่า จะลองโดดให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ผมขอทำใจก่อนนะ เอานะ 1 2 3
เอ้าไหนบอกว่าจะโดด
ผิดแผน
ขึ้นตรงไหนเนาะ หมดไปแล้วนะคะ ขึ้นมา ขึ้นมาตรงไหนอ่ะเกาะขึ้นมานี่โดดขึ้น
จุดนี้นะครับเป็นจุดที่เขาจะปล่อยตัวนะครับท่านผู้ชมตรงสไลเดอร์นะครับ ผมว่าสูงประมาณ 30-40 เมตรได้นะครับ สูงมาก ผมจะลองขึ้นไปให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบรรยากาศข้างบนนะครับ
นั่นน่ะคนนั้นกำลังจะลงน่ะ
นั่นลงแล้ว
คุณผู้ชมครับ ผมจะขึ้นไปเล่นสไลเดอร์แล้วนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ถึงแล้วนะคะจุดสตาร์ท เป็นไงคะตื่นเต้นไหมคะ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ใจผมเต้นมาก คุณผู้ชมดูสิ สูงมากนะครับ ตื่นเต้นยังไม่หายเลยท่านผู้ชม
นี่แหละครับ ใครเป็นโรคหัวใจ ถ้ามาสัมผัสอันนี้นี่จะรู้เลยว่าใครเป็นโรคหัวใจไม่เป็นโรคหัวใจ
ครับผม
ถ้าได้ผ่านไปสักรอบสองรอบ ทีนี้ละปอดขยายไม่ต้องกลัวเลย
รอบแรกจะเสียวหน่อยนะครับ
รอบแรกจะเป็นอย่างนั้นนะครับรอบแรกจะเสียวอันตรายไม่มีมีเสียวกับสนุกสองอย่างเสียวนี่คือหมายความว่าตอนลงอยู่ในลูกมันจะเสียวช่วงแค่วินาทีเดียว
โอ้ครับ ครับ
พอลงน้ำไปปั๊บมันจะโล่งหายอยากเล่นรอบสองรอบสามต่อมีสนุกอย่างเดียวครับผม
อ่ะผมลองรอบแรกเลยแล้วกันนะครับ
ครับผมครับ หยดก้นลงไป มือกอดอกครับผม มือกอดอกอาทิตย์นะหายอย่ากลางนะ พร้อมแล้วนะครับผม 1 2 3
ครับ
ไป
ไป
<laughs> อู้กี่เมตรนะคะ
สวย17 เมตร
17 เมตรนะคะลงไปแล้ว
ครับ 17 เมตรเท่ากับตึก6ชั้นนะครับผม
<laughs> เท่ากับตึก6ชั้นนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผม